รีวิวเครื่องเล่นเทปวิทยุพกพานะครับ เป็นยี่ห้อ AIWA AIWA นะฮะตัวนี้มี super bass นะครับ เป็นระบบ Stereo นะครับ ใช้งานได้เต็มระบบเลยนะครับตัวนี้นะฮะใช้ถ่าน สอง เอ สองก้อนนะครับ ด้านหลังนะครับตัวนี้ไม่มีที่เหน็บเอวนะ ที่เหน็บเอวไม่มีนะฮะตัวนี้ auto reverse ด้วยนะครับ กลับม้วนอัตโนมัติเมื่อม้วนหมดนะครับ มีระบบ super bass ระบบ super bass ระบบ Stereo record นะฮะใช้งานเต็มระบบแล้วก็เป็นระบบวิทยุนะฮะเวลาเปิดวิทยุมาอยู่ด้านข้างหลังข้าง volume นะ เปิดตรงนี้นะครับ ถ้าจะให้มีคลื่นนะ เสียบหูฟัง ถ้าจะให้มีคลื่นแรงๆหน่อยนะครับ อาจจะอธิบายปุ่มนิดนึง ด้านหน้านี่จะเป็นตัว อันนี้จะเป็นตัวปิดออกลำโพงนะฮะ เวลาซื้อไปลูกค้าสังเกตตรงนี้ว่าทำไมเสียงไม่ออกลำโพงด้านหน้านะ เพราะว่าต้องดูปุ่มนี้นะครับ ถ้าจะให้ออกลำโพงด้านหน้าเลื่อนตรงนี้ ถ้าจะให้ออกหูฟังอย่างเดียวเลื่อนตรงนี้ ถ้าออกทั้งหูฟังทั้งลำโพงด้านหน้านะฮะเลื่อนลงนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นตัวปรับเสียงธรรมดา วิทยุรับได้ทุกคลื่นของบ้านเรานะครับ
สิทธิ์นั้นเป็นซุปไก่ธรรมชาติที่ไม่เจือสีไม่มีสารกันบูดใดๆเจือปนนะคะ
ตัวจูนคลื่นอยู่ตรงนี้ เพื่อจะเก้าสิบเมกะเฮิรตซ์ หนึ่งสอง สาม channel ถึง หนึ่งร้อยแปด นะครับ
ดื่มวันละหนึ่งขวดสำหรับการ
เลื่อนขึ้นด้านบนจะเป็น เอ เอ็ม นี่สังเกตผมเสียบแจ็คตรงนี้นะ เพราะว่าถ้าไม่เสียบนี่คลื่นจะไม่ค่อยมีนะครับ เป็นเป็น
เราทำอยู่ก็สามารถทำได้
เปรียบเสมือนสายสัญญาณนะครับ ถ้า เอฟเอ็ม
อืม
ก็เลื่อนมาด้านบนนะครับ
อย่างกรณีถ้าสมมุติว่าโฟนมี
มีช่องเสียบไฟดี ซี ตรงนี้นะ สามโวลต์นะฮะนี่ไม่ได้หลอก
วิทยากรนะเป็นรายการประมาณว่าปรึกษาหรือเป็นทนายคลายปัญหาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
นี่มีช่องเสียบไมค์ หูฟังสถานะ เสียบปกติ สถานะไฟติดนะฮะตรงเป็นระบบสเตอริโอนะครับ
เอ่อวิทยากรผู้เนี้ย เป็นผู้ที่ไปสมัครเป็นสมาชิกวุฒิสภาแต่ว่ารายการมันยังมีการออกอยู่
เดี๋ยวผมทดสอบอัดนะฮะอัดจาก วิทยุลงเทปดูนะครับ
ควรจะต้องงดเชิญท่าน หรือว่าเชิญมาพูดได้อยู่ เพราะว่ามันเป็นประเด็นเรื่องของกฎหมายแล้วก็
นะฮะ โอเคบู record
เอ่อชาวบ้านโทรมาปรึกษาตรงนี้ยังไงคะ
ครับคืออย่างนี้ครับในเรื่องของการใช้สื่อนะครับ
อ่า เวลาหยุดอัดกด stop นะฮะ
เราต้อง
ถ้าจะใช้เทปเลื่อนขึ้นด้านบนตรงนี้นะฮะ ตรงนี้วิทยุตรงนี้เทปนะครับ กอขวา กอซ้ายกอขวาเต็มระบบนะตัวนี้
ท่านโทรมาปรึกษาตรงนี้ยังไงคะ
อันนี้ที่อัดเมื่อกี้จากวิทยุนะครับ
ครับคืออย่างนี้ครับในเรื่องของ
อัดได้ปกตินะครับ test ให้ดูคร่าวๆนะเรามาฟังระบบเทปนะฮะ ตัวนี้ลำโพงในตัวนะ เสียงดี auto reverse นะครับ ถ้าเปิดดังมากก็จะมีแตกบ้างนะฮะลำโพงมันตัวเล็ก ตรงนี้จะเป็นตัวตั้ง reverse อันนี้ reverse ตลอดเวลานะ เป็นวงกลมนะครับ ถ้ายูเทิร์นรอบหนึ่งนี่แปลว่า reverse A มา B แค่นั้นเองหนึ่งรอบนะครับ ตัวนี้เป็นปุ่ม pause นะครับ ตัวนี้จะเป็นพวกตั้งเสียงนะฮะ เสียงจากกลางวานต่างกันนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็น reverse เนี่ยกลับไปอีกหน้าหนึ่งสำหรับการ reverse ด้วยมือนะฮะ ตัวนี้นะครับ หรือถ้าต้องการให้ reverse อัตโนมัติก็ตั้งไว้ตรงนี้ เวลาม้วนหมดมันจะกลับเองนะครับ อันนี้ระบบ reverse ผม test ให้เรียบร้อยแล้ว ก็ซ้ายก็ขวาเต็มระบบตัวนี้สายพานใหม่หมดนะครับ เต็มระบบเลยนะฮะ ตัวนี้เครื่องมีน้ำหนักดีนะ สวยนะ ที่น่าเป็นระบบ Stereo นะครับ อย่าลืมเช็คตัวนี้นะ อันนี้ก็คือออกหูฟังนะฮะ อันนี้ออกลำโพงด้วยหูฟังด้วยนะนะครับ จะให้ออกหูฟังอย่างเดียวเลื่อนขึ้นด้านบนนะตรงนี้นะครับ เสียงเบสดีมากนะ เวลาออกหูฟังนะครับ มันมีระบบ super bass นะโอเคนะครับ ก็จบการรีวิวนะครับ ขอบคุณครับ